ชอนงค์ เพชรเครือค่ะ ชื่อเล่นชื่อยีนะคะ หนูเป็น นักเรียนที่จบมาจากที่นี่แล้วนะคะ หนู อยู่ม.4 แล้วค่ะ แล้วก็หนูก็ จะมีแผนไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ที่หนูว่าหนูเลือกไปต่อญี่ปุ่นนะคะ เนื่องจากว่าหนูนะคะเป็นครอบครัวหนูนะคะ ชื่นชอบในการที่แบบไปเที่ยวญี่ปุ่นมากเลยค่ะ แล้วแบบเราก็รู้สึกว่าเขาแบบมีวินัยมากเลยค่ะ แล้วก็เลยแบบ ต้องแบบแม่ก็รู้สึกว่าอยากส่งหนูไปเรียนเพื่อแบบ ดัดนิสัยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบให้เรามีความรู้ใหม่ แล้วก็แบบให้เราได้อะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ สำหรับแล้วก็ หนูก็อยากไปด้วยค่ะ แล้วก็หนูก็อยากจะบอกผู้ปกครองนะคะ ที่จะแบบพาลูกเข้ามามัธยมยานากาวะนะคะ ก็มันเป็นอะไรที่แบบว่า <clears throat> แปลกแนวมากๆค่ะ ที่แบบว่าจะมีโรงเรียนที่แบบ สอนเราทั้งวิชาการแล้วก็กิจกรรมไปด้วยค่ะทำให้เราควบคู่กัน เด็กที่เข้ามาที่นี่นะคะ จากเด็กที่แบบไม่ค่อยมีวินัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมาอยู่ที่นี่ก็จะแบบทุกคนก็จะมีวินัยมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะแบบกระตือรือร้นในของตัวเองค่ะ ทุกคนจะแบบ มีความมุ่งมั่นความพยายามมากเลยค่ะ ก็อยากให้พ่อแม่ คิดดูดีๆนะคะ ว่าเลือกดูว่าเรายังไงค่ะ แต่ว่าก็อยากให้นักเรียน แบบนักเรียนลูกๆของผู้ปกครองนะคะ ได้มาเรียนที่นี่ค่ะ เพราะว่าทำให้จากแบบ ลูกเราก็กลายเป็นอีกคนเลยค่ะแบบคือมันดีหลาย ๆ ด้านค่ะ เนื่องจากว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่อยู่ในกำลังเจริญเติบโตค่ะ ก็อาจจะไม่ใหญ่มาก แล้วก็สังคมก็จะไม่เหมือนโรงเรียนอื่นค่ะ โรงเรียนอื่นก็จะเป็นโรงเรียนใหญ่ที่เด็กเป็นพันๆคนนะคะ จะทำให้ครูไม่เข้าถึงเด็กของเราค่ะ ครูก็จะมองผ่านๆไปค่ะ จากที่เราเคยเรียนประถมนะคะ หนูก็รู้สึกครูมองผ่านๆครูไม่ค่อยใส่ใจเราหรอกค่ะ แต่ว่าพอหนูมาอยู่โรงเรียนนี้ทำให้รู้สึกว่าเราได้รับความใส่ใจจากครูจากผอ.จากลุงเชาจากทุกๆคนเลยค่ะทำให้รู้สึกว่าเราเหมือนครอบครัวมากกว่าค่ะ แล้วเราอยู่ด้วยกันแล้วเรารู้สึกมีความสุขอะค่ะ แล้วก็แบบเหมือนหนูไม่สบายใจหรือเครียดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ปรึกษาครูได้ปรึกษาลุงเชาปรึกษาแม่เอี้ยงได้ค่ะ ปรึกษาได้ทุกคนเลยค่ะทำให้แบบเด็กๆไม่เครียดกันค่ะ แล้วก็แบบสนิทสนมกันแบบเพื่อนกันก็จะแบบรักกันสนิทกันมากเลยค่ะ ก็แบบทำให้เด็ก เข้ากันง่ายมากขึ้นค่ะ แล้วก็แบบ ผู้ปกครองก็จะเห็นลูกตัวเองในแบบ อีกแบบนึงที่อาจจะไม่เคยเห็นก็ได้ค่ะ เพราะว่าประถมกับมัธยมมันก็คนละอย่างกันแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็โรงเรียนนี้ก็ไม่เหมือนโรงเรียนอื่นอยู่แล้วด้วยค่ะ ก็อยากให้ผู้ปกครอง ส่งลูกๆเข้ามาเรียนกันนะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย